ของเก่าๆพวกนี้เก็บไว้เถอะครับ มีประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นยางรถยนต์ หรือว่าแกลลอนแบบนี้ วันนี้ผมมีไอเดียแบบง่ายๆ มาฝากคุณผู้ชมครับ ก่อนอื่นต้องเอาไปล้างก่อนครับ มันโสโครกเหลือเกิน แกลลอนอันนี้มันน่าจะเป็นแกลลอนน้ำยาล้างจาน ถ้าฝามันยังเหลืออยู่เราก็สามารถเอาไปใส่น้ำได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าฝามันชอบหายไปก่อน มันก็จะเหลือแค่ตัวแกลลอน ถ้าเพื่อนๆมีไอเดียอย่างอื่นนอกเหนือจากที่ผมทำก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เมื่อเราล้างเสร็จเราก็จะเอามามาร์ก ผมใช้เป็นกระดาษลังตัดเป็นครึ่งวงกลมแบบนี้นะครับ แล้วก็เอามาทาบมาร์กมันจะได้สะดวกดีกว่ามาร์กมือเปล่าครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ ในส่วนที่มันไม่จดกันก็มือเปล่าลุยเลยครับ ละเลงเป็นศิลปะ จากนั้นใช้หินเจียใส่ใบตัดกระเบื้องนะครับ ตัดตามรอยที่เรามาร์กไว้เลยครับ มีเพื่อนๆบางคนถามเข้ามาว่าทำไมต้องใส่ใบตัดกระเบื้อง ใบตัดเหล็กก็ตัดได้เหมือนกันครับ แต่บางทีโอกาสแตกมันมีสูงกว่าใบตัดกระเบื้องครับ ใบตัดกระเบื้องมันไม่แตก ถ้าเรามาตัดเป็นรูปโค้งๆแบบนี้โอกาสแตกสูงมาก ในส่วนตรงหูนะครับ ตรงปากแกลลอน มันจะตัดไม่ได้แล้วให้เราแหวกออกมาแบบนี้ครับ ตัดจากด้านใน เพราะว่าใบตัดมันสั้นมันเข้าไม่ถึงครับ ด้านบนมันเป็นเป็นเว้าลึกลงมา ตัดเสร็จแล้วเราก็เอาไปล้างอีกรอบครับ ในส่วนที่เราตัดออกสองชิ้นนี้เราก็เอาไว้เหมือนกันนะครับ ไม่ได้ทิ้ง ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน ล้างเสร็จเราก็จะเอาไปเก็บรายละเอียดอีกรอบนึงครับ ก็จะเช็ดรอยเมจิกที่เราวาดไว้ ผมใช้อะซิโตนในการลบออกนะครับ ถ้าไม่ลบออกก็ได้ครับ ถ้ามีซีเรียสก็ใช้ไปแบบนี้ก็ได้ จากนั้นเราก็จะมาลบเหลี่ยมลบคมมันหน่อยหนึ่งครับ ตรงที่เราตัดโค้งๆมันก็ไม่ค่อยสวยครับ มันเป็นรอยไม่ค่อยสวย ผมใส่ใบขัดกระดาษทรายแบบซ้อนนะครับ ตรงนี้ถ้าเราไม่ขัดกระดาษทรายในโอกาสบาดมือเราก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าพลาสติกนี่มันค่อนข้างแข็ง มันเป็นแกลลอนใหญ่ พลาสติกมันหนาครับ อย่าว่าอะไรแต่แกลลอนขนาดกระดาษยังเคยบาดมือผมมาแล้ว คลิปมันก็อาจจะยาวไปนิดนึงนะครับ ถ้าตัดออกมากตอนที่อยากทำตามก็ทำไม่ได้ครับ เหมือนคลิปก่อนๆหน้านี้ที่ผมตัดยางรถยนต์ ก็มีเพื่อนๆเข้ามาถามว่าใช้อะไรตัด ทำไมไม่ตัดยางให้ดู บางทีคนไม่รู้ก็ไม่รู้จริงๆนะครับ แต่บางคนรู้ก็รู้ไม่จริงก็มีอีกครับ ส่วนคนที่รู้แล้วเก่งแล้วก็ไม่เป็นไรครับ ดูแล้วเลื่อนผ่านไปเลยก็ได้ครับ ถ้าบังเอิญขึ้นฟีดมาเห็น ใช้กระดาษทรายซ้อนขัดแล้วมันก็ไม่วายจะเป็นคมอยู่ครับ ก็ต้องใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดมาเก็บอีกทีหนึ่งครับ ใช้มือเก็บเอา ก็จะลูบๆแบบนี้ไปเลยครับ มันก็จะลื่นๆเนียนๆ ไม่บาดมือเราแน่นอน เสร็จแล้วก็จะเอาไปใช้งานกันเลยครับ อีกสองชิ้นเล็กนี้ผมจะเอามาตักอาหารให้เป็ดกับห่านผมครับ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งที่เหลือนะครับ ผมจะเอามาใส่เครื่องมือผม แกลลอนอันเก่าที่ผมทำไว้มันล้นแล้วครับ ทีแรกมันก็มีไม่กี่ชิ้น ทำไปทำมาไม่รู้มันมาจากไหนครับ มันตามกันมาเรื่อยๆ ทั้งสกรูทั้งครีมทั้งอะไรอยู่ในแกลลอนเดียวกันเลยครับ จะหาที่นึงก็ต้องเทออกมา มันหายากครับ สงสัยจะต้องทำเพิ่มอีกหนึ่งอัน อันนี้ก็ไม่พอแล้วครับ วางอยู่ในบ้านอีกเต็มเลย สงสัยอยากได้ห้องเก็บเครื่องมือ ก็เป็นไอเดียง่ายๆครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้ง่ายๆเลยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อน ถ้ามีแกลลอนแบบนี้อยู่แล้วก็สามารถทำตามได้เลยครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปซื้อแกลลอนมาทำแบบนี้นะครับ กล่องเครื่องมือเขามีขายครับ แค่นี้ผมก็ได้ที่เก็บเครื่องมือแบบไม่มีขายแล้วครับ โอ้แจ๋ว แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ